สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่สองเดือนห้าเดือนห้า พฤษภา กรอบราคาของ weekly เลยนะ เพราะว่าเปิดสัปดาห์มาใหม่นะคะ กรอบราคาของเขาด้านบนนะคะ เป็นที่หนึ่งเก้าเก้าแปดจุดสองห้าไม่ใช่พศนะ หนึ่งเก้าเก้าแปดจุดสองห้า กรอบล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดแปดเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ กรอบราคาของ weekly นั้นกว้างประมาณหมื่นกว่าจุดนะคะ แต่วันนี้เราเห็นเปิดแท่งมาเนี่ยพยายามที่จะหลุด หนึ่งแปดแปดเก้า เนี่ยเขาทำสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่ามันวิ่งทั้งสัปดาห์นะคะ อย่าลืม เพราะฉะนั้นอันนี้เห็นแค่เห็นว่ามันผ่านจุดสำคัญเฉยๆนะ ยังบอกอะไรมากไม่ได้ แม้ว่า Blue Dot หรือว่าสัญญาณกดดันจะมาข้างล่างนะคะ แต่ว่าแท่งเทียนน่ะยังทรงตัวเหนือตัวรั้วนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับว่ามันเพิ่งจะเทสกรอบนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านั่นเอง โอเค มาดูที่ Daily กรอบราคาที่ time frame daily นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาลงไปติดอยู่ตรง หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ แล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นไปนะครับ แล้วยังไม่ได้เซตกรอบด้านบนใหม่นะ แล้วก็ราคาปรับตัวลงมานะคะ พยายาม test หนึ่งแปดแปดเก้า อีกรอบหนึ่งก็ตอนนี้เข้าใกล้ support นี้มากเลยนะ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะทำ new low ใหม่หรือเปล่าประมาณนี้นะคะสำหรับมุมมองของ time frame daily นะคะเพราะว่าตัวแรงขายนะคะที่สัญญาณของ time frame นี้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ทิ่มหัวลงเยอะเชียว แล้วก็แรงซื้อไม่มีเลยนะคะ แม้ว่าสัญญาณ blue dot จะมาแล้วที่ด้านล่างนะคะ แต่ว่าตัวนี้เหมือนจะเอาไม่อยู่เนาะ เพราะว่าก็ดอลลาร์จะแข็งไง พี่จะลง <laughs> อะไรก็ฉุดไม่อยู่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ แต่ลักษณะทางเอ่อเทคนิคแล้วเนี่ยคือเป็นระยะวัดใจอยู่ทีเดียวนะคะ ว่ามีโอกาสที่ทำ new low หรือเปล่าอันแรก อันที่สองคือลงมาแตะๆแถวนี้แล้วก็หดกลับนะ <laughs> เป็นเป็นระยะที่แบบว่าหวาดเสียวประมาณนั้นอ่ะมาดูที่ time frame ของสี่ชั่วโมงหน่อยนะคะที่ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ เมื่อวันศุกร์นะคะลุ้นกันอยู่ว่าเมื่อวันศุกร์คิดกางฟิโบนัชชีให้ทุกคนดูนะคะว่าราคามันทำทรงนี่ตีให้ดูใหม่ ตีลังกาให้ดูใหม่ คือปรับตัว rebound ขึ้นไป test บริเวณฟิโบนัชชี ยี่สิบสามจุดหก แล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย มันมีโอกาสที่จะย่อตัวกลับ ก็ย่อย่อแล้วไง <laughs> ย่อจบหรือยังคำถามถัดมานะครับ ซึ่งเมื่อวันศุกร์เรามองว่ามันจะกลับลงมา test หนึ่งแปดแปดเก้า ได้นะคะ ในกรณีที่มันกลับตัวนะครับ ซึ่งกลับเร็วมากนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะจ๊ะ ภายในวันก็ถึงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้พยายามจะหลุดลงมาไกลๆเนี่ยก็ลุ้นทีเดียวนะครับ ว่าทำ new low นั่นเอง แม้ว่าที่สี่ชั่วโมงเองสัญญาณ blue dot ก็มาแล้วนะคะทุกคน หมายความว่าถ้าสมมติว่าเขาลงมาถึงบริเวณนี้แล้วเขาไม่ลงต่อหรือว่าอาจจะ test หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งอีกรอบนึงแต่ว่าไม่ผ่านเนี่ย เขามีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปใหม่ได้นะคะประมาณนั้นนะ ก็ก็เป็นไปได้อยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนน่ะติดตามดูการแข็งตัวของดอลลาร์ด้วยนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยเขา ก็โอ้ ใครคุยเรื่องหวย โอเค หวยออกแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าออกตัวไหน เอ้ากลับมาที่ราคาทองคำ หมายความว่าอาจจะมาเซตกรอบล่างแถวนี้หรือเปล่าในกรณีที่เขาไม่หลุดอันนี้เป็นช่วงวัดใจสำคัญนะคะ เพราะว่าเขากำลัง test support level ถัดมานะคะ บริเวณ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยก็อาจจะลงไป test support เดิมที่ติดอยู่เมื่อวันศุกร์ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งจุดเก้าแปด โอเค มาดูเลเวลถัดมาในกรณีที่วันนี้ใครก็ฉุดพี่เขาไม่อยู่เนี่ย เขาจะไปไหนต่อได้นะคะ จริงๆแล้วก็นะหาระยะแทบไม่เจอละอ่ะฟิโบนัชชีกลับไปก่อน เพราะว่ารู้แล้วแหละว่าถ้าติดแถวนี้เริ่มชะลอตัวเนี่ย มีโอกาสที่จะ turn เป็นขาขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าทำ new low นี่ก็นับหนึ่งใหม่นะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวของสูตรระยะสวิงนะคะ ที่ indicator วัดให้วันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดหกสี่จุดเจ็ดสาม นั่นเองนะคะ ก็มีลุ้นอยู่เป็นช่วง หายใจแบบ เฮ้ย ลงจริงหรือเปล่า หรือแบบ เฮ้ย มาล่อแล้วก็ขึ้นไป แต่ว่ามุมมองของสี่ชั่วโมงนั้นจริงๆแล้วแรงซื้อยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันจะ rebound ขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะว่าแรงขายมันตกนะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่แบบเฮ้ยลงมาติดอยู่แถวนี้แล้วไม่ไปต่อเนี่ย resistance แรกของคุณคือตรงนี้แล้วนะ หนึ่งแปดแปดเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ มาเช็ค resistance ถัดไปหน่อยซิในกรณีที่แบบเฮ้ยเป็นไปตามโครงสร้างทางเทคนิค <laughs> เผื่อแบบว่าคือช่วงนี้ทองเขาแต่ใจเนาะแบบว่าปัจจัยพื้นฐานเขาซับซ้อนยุบยับนะ กรอบ เอช หนึ่ง นะคะ ล่าสุดเซตอยู่ตรงนี้นะ ข้างล่างที่ หนึ่งแปดแปดสอง หลุดลงมาแล้วนะคะ ด้านบนยังไม่เซตตัวนะคะ เพราะว่าขึ้นไปแล้วก็เอ้ยยังไม่ถึง หนึ่งแปดแปดเก้า ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นด้านบนตอนนี้เป็นที่ หนึ่งแปดแปดเก้า นะ เลเวลถัดมานะคะ ของ resistance สำคัญก็จะเป็นบริเวณ บริเวณนี้ก่อน แอล เอ็ม เอ สองร้อยเหรอ ของ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ แถวแถวหนึ่งเก้าศูนย์หก นะคะ โอเค อันนี้คือเลเวลถัดมาของ resistance แล้วถัดขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือกรอบด้านบนของ สี่ ชั่วโมงเมื่อวันศุกร์นะคะ ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าจุดแปดหก แล้วก็เอ่อ สุดระยะสวิงข้างบน วันนี้ไกลอยู่นะ แต่ว่าโอกาสจะขึ้นไปหรือเปล่านี่ยังยังยังไม่มองวันนี้นะคะ เพราะว่าคุณต้องกลับเข้ากรอบของ time frame weekly ให้ได้ก่อนอันดับแรก ถ้าไม่กลับก็ระวังทำ new low ไง อ่า แต่บอกระยะของ resistance ไว้ให้ก่อนนะครับ ถ้าถัดจากกรอบ สี่ ชั่วโมงนะคะ มาที่ หนึ่งเก้าสามสี่จุดสองสอง นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงข้างบนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่หกจุดเก้าเจ็ด นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ลุ้นใจจดใจจ่อทีเดียวนะคะ ว่าช่วงเอ่อก่อนเข้าตลาดนิวยอร์กนี่จะ test ให้จบๆหรือเปล่า <laughs> ทำนองนี้ test แล้วตามดูอีกทีนะคะ ในกรณีที่ test เนี่ย ว่าเขาหลุดไหมนะคะ ถ้าเขาไม่หลุดก็ระวังเขากลับเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าราคาทองคำช่วงนี้ก็ เอาแต่ใจนะคะ เพราะว่าปัจจัยในการกระทบของการเคลื่อนไหวราคาช่วงนี้เขาซับซ้อนนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของที่นักลงทุนยังกลัวการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนั้นก็ยังคงมีอิทธิพลเยอะอยู่นะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้มันใกล้จะประชุมเฟด แล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นบิ๊กแมตช์ทีเดียวนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ